วันนี้หน่อยก็พาทุกคนมาทานฟองดูนะคะ ฟองดูที่สวิตค่ะ ก็ไม่ใช่ช็อกโกแลตฟองดูนะคะทุกคน <laughs> ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีน้ำซุปมาให้ 3 ซุปนะคะ ซุปผัก ซุปปลา แล้วก็ซุปเนื้อค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรลงมา ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าจุ่มนะคะ ก็จะมีเนื้อ เนื้อหมู เนื้อกวาง เนื้อม้า เนื้อปลา เนื้อกุ้ง เนื้อแซลมอน มีทุกอย่างเลยค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ รสชาติก็จืดๆค่ะ ไม่ถูกปากคนไทยอย่างเรานะคะ แต่ก็เด็กๆก็ฟินค่ะ พี่ซีนายก็คือกินหอยแมลงภู่ เอาไปจุ่มกับน้ำซุปผักค่ะ ส่วนยายคนนี้ก็เล่นอย่างเดียวค่ะ เล่นตลอดเวลานะคะ นี่ค่ะสาวๆกับนันชิตาก็ฟินทุกคนค่ะ แต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะถูกปากสักคนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้คิดถึงส้มตำปลาร้ามาก อยากกินส้มตำปลาร้ามากเลยค่ะ โอ้ยพูดแล้วก็น้ำลายไหลนะคะ